ปกป้องทุกสมรรถนะในการขับขี่ หล่อลื่นเครื่องยนต์ทุกขณะ ด้วยคุณภาพที่คิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เวนลอย ลูบริแคนต์ระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมง ในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราต้องกลับมาเกาะติดความคืบหน้ากรณีที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของแอปพลิเคชันชื่อดังนั่นก็คือ ติ๊กต๊อก ในสหรัฐอเมริกากันต่อนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ผมได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากนั้นครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยผันผวนนะครับมีทั้งบางวันก็เป็นข่าวดีนะครับบางวันก็เป็นข่าวร้ายสลับกันไปอย่างกับนั่งรถไฟเหาะครับโดยหลังจากที่ผมเล่าไปนะครับคือ ติ๊กต๊อก นะครับบริษัทแม่ของ ติ๊กต๊อก ก็คือ ByteDance ได้จับมือกับบริษัทที่มีชื่อว่า Oracle ซึ่งถูกมองว่าที่ ByteDance เลือกเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างผู้ก่อตั้ง Oracle กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่ข้อตกลงดีลที่ทาง ByteDance ไปคุยกับ Oracle ไว้จะได้ผ่านความเห็นชอบของรัฐบาลสหรัฐไปได้ง่ายๆแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นครับท่านผู้ฟัง ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกลับให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยยังไม่โอเคตราบใดที่ ByteDance ยังไม่ทำตามความต้องการของเขาตั้งแต่ต้นก็คือต้องขายกิจการในสหรัฐทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเก็บหุ้นนะฮะเป็นเจ้าของใดๆได้เลยแม้แต่น้อยขณะที่ฝั่งของรัฐบาลจีนครับก็ออกมาบอกว่าต้องตรวจสอบข้อตกลงของ ByteDance ที่ไปทำกับบริษัทอื่นๆในสหรัฐก่อนไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบได้ตามที่เราเข้าใจกันในตอนแรกนะครับว่าการที่ ติ๊กต๊อก ไม่ได้ขายกิจการของตัวเองทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ขายเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์นะฮะ เอ ไอ หรือว่าอัลกอริทึมของตัวเองก็คงจะไม่เข้าข่ายตามการแก้ไขกฎหมายสินค้าส่งออกควบคุมล่าสุดของรัฐบาลจีนแต่ที่ไหนได้ครับทางรัฐบาลจีนยืนยันว่า ByteDance ต้องมาขอการอนุมัติจากรัฐบาลจีนก่อนไม่ว่าดีลนั้นจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม จากนั้นครับทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐก็ออกรายละเอียด เกี่ยวกับการแบนนะฮะทั้งแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เจอผลกระทบไปในช่วงเดียวกันก็คือ WeChat นะครับตามกำหนดเดิมการแบนเนี่ยต้องเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนวันอาทิตย์นะฮะตามเวลาในสหรัฐแต่แล้วเมื่อวันเสาร์ครับทรัมป์ กลับให้สัมภาษณ์แบบกลับลำเลยนะฮะบอกว่าไฟเขียวครับไฟเขียวแล้วกับดีลล่าสุดระหว่าง TikTok กับ Oracle ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ก็รับลูกอย่างรวดเร็วนะฮะเลื่อนการแบน TikTok ออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ดังนั้นฮะประเด็นที่วันนี้ท่านผู้ฟังครับเราจะมาเจาะลึกกันก็คือ สรุปแล้วตอนนี้ดีลของ TikTok เนี่ยมีรายละเอียดว่าอย่างไรกันแน่ เปลี่ยนไปจากที่เราเข้าใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอย่างไรแล้วดีลนี้นะครับจะผ่านความเห็นชอบของรัฐบาลสหรัฐรวมไปถึงรัฐบาลจีนแน่ๆแล้วหรือไม่เพราะฉะนั้นประเด็นทั้งหมดนี้วันนี้ Insider Talk เรามาไล่เรียงกันนะครับก่อนอื่นต้องเริ่มจากเมื่อวันศุกร์ครับ วันศุกร์เนี่ยดูเหมือนสถานการณ์จะไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับ TikTok เมื่อรัฐบาลนะฮะของสหรัฐนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาชี้แจงในรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนในการแบนแอปพลิเคชันทั้ง TikTok นะครับแล้วก็ WeChat ที่จะเริ่ม ช่วงเที่ยงคืนวันอาทิตย์นะฮะซึ่งตามกำหนดเดิมก็คือช่วง สิบเอ็ดโมงหรือว่าประมาณเที่ยงที่จะถึงนี้นะครับตามเวลาในบ้านเรา โดย การแบนแอปพลิเคชันมาดู TikTok ก่อนนะครับกลายเป็นว่ามาตรการที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์เนี่ย ดูแล้วไม่ร้ายแรงอย่างที่หลายคนกลัวกันไปในตอนแรกนะฮะกระทบเฉพาะการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มาใช้ใหม่แล้วก็กระทบเฉพาะการอัปเดตแอปในอนาคต คือเบื้องต้นนะฮะในคำสั่งตอนแรกเนี่ยที่ออกมาก็คือห้ามฮะ ห้ามไม่ให้บริษัท Google นะแล้วก็ Apple ปล่อยให้ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดแอป TikTok ต่อไปได้นะครับทางเอ่อ Play Store App Store ใช่ไหมครับคือห้ามให้มีการดาวน์โหลดอีกต่อไปเฉพาะในอาณาเขตของสหรัฐนั่นก็หมายความว่า ถ้าเกิด นะฮะคนอเมริกันหยิบโทรศัพท์นะครับเดินทางไปยังต่างประเทศอย่างเช่นแคนาดานะฮะที่ติดกับสหรัฐทางเหนือหรือว่าเม็กซิโกที่ติดกับสหรัฐทางใต้ก็ยังสามารถ ดาวน์โหลด TikTok ได้ต่อไปนะครับคือกระทบเฉพาะในอาณาเขต ของสหรัฐนะครับแล้วก็เรื่องของการห้ามอัปเดตเนี่ยนะฮะทางกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเขาให้เหตุผลว่าคืออาจจะไม่กระทบในฉับพลันทันทีแต่ในอนาคตผ่านไปนานเข้านานเข้าพอระบบปฏิบัติการของ iOS หรือว่าของ Android เนี่ยเขามีการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่เข้าไปแล้วแอป TikTok ไม่สามารถอัปเดตได้นะครับเดี๋ยวการใช้งานมันก็จะเริ่มมีอุปสรรคมีปัญหาไปเรื่อยๆแล้วคนก็จะเลิกใช้แอป TikTok ไปเองนะครับเพราะฉะนั้นการแบนในลักษณะแบบ ไม่ได้แบนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกับห้ามดาวน์โหลดใหม่ห้ามอัปเดตเฉยๆแบบนี้ คนก็เลยมองว่าคงจะเป็นการเปิดช่องมากกว่าของทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะครับเปิดช่องให้บริษัท ByteDance เอาเวลาที่เหลือตอนนี้เนี่ยไปเร่งปิดดีล กับ Oracle รวมไปถึง Walmart นะฮะบริษัทค้าปลีกอันดับหนึ่งของโลกที่มีการพูดคุยเจรจากันอยู่เนี่ยรีบไปปิดดีลให้เสร็จสิ้นซะนะครับภายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนถามว่าทำไมต้องมีการกำหนดเส้นตายใหม่เอาไว้วันที่สิบสองพฤศจิกายนก็เพราะว่าเป็นเส้นตายตามกำหนดคำสั่งของประธานาธิบดีฉบับที่สองนะครับที่ออกตามมาอีกทีหนึ่งซึ่งกำหนดให้ TikTok เนี่ยต้องขายแบบกิจการทั้งหมดจริงๆต้องถอนทุนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกจากสหรัฐภายในวันนั้นส่วนเส้นตายที่ตอนแรกบอกไปเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ยอันนี้คือเส้นตายที่บังคับให้ TikTok ต้องมีการไปเจรจาตกลงเรื่องการขายกิจการเฉยๆแต่ถอนทุนจริงๆเนี่ยคือ สิบสอง พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นก็ยังพอมีเวลาครับในการที่ ByteDance จะไปปิดดีลให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับในขณะเดียวกันครับทาง ByteDance ก็ไม่รอช้านะครับย้อนไปก่อนเมื่อวันศุกร์ ByteDance เนี่ยก็ออกแถลงการณ์ครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐแล้วก็ผิดหวังนะครับที่ยังคงยืนกรานมาตรการแบนการดาวน์โหลดแอปต่อไป แล้วทางบริษัท ByteDance ครับก็จะเร่งมือ ในการท้าทายนะฮะแล้วก็เดินหน้าเพื่อระงับคำสั่งแบนของประธานาธิบดีทรัมป์ตรงนี้ต่อไปซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้ครับ TikTok เองก็เคยยื่นฟ้องนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับทางศาล ในสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ออกคำสั่งระงับการแบนนะครับซึ่งทาง TikTok เนี่ยก็อ้างว่าสิ่งที่ รัฐบาลสหรัฐเคลื่อนไหวอยู่เป็นเหตุผลมีแรงจูงใจทางการเมืองนะครับแล้วก็ละเมิดสิทธินะครับในการแสดงออกทางความคิดเห็นนะฮะเสรีภาพนะครับของบริษัท ByteDance ในสหรัฐเองนะครับตามการยื่นฟ้องไปเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการต่อสู้ทางในเรื่องแง่กฎหมายนะครับอ้าวแล้ว WeChat ล่ะครับ WeChat นะฮะในคำสั่งแบนที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยว่ายังไงปรากฏว่าในขณะที่ ติ๊กต๊อก นะครับเจอกับมาตรการที่เบากว่าที่คิด WeChat เจอมาตรการที่หนักกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ WeChat นั้นปัจจุบันนะฮะมีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกแต่ว่าในสหรัฐไม่มากเท่าไหร่ครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านคนนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น นักศึกษาชาวจีนนะฮะที่เดินทางมาร่ำเรียนในสหรัฐอาจจะเป็น expat ก็คือเป็นคนจีนที่มาทำงานที่สหรัฐหรือว่าเป็นคนอเมริกันนี่แหละที่มีการติดต่อสื่อสารกับคนที่จีนแผ่นดินใหญ่นะฮะคนส่วนใหญ่เขาก็ใช้ WeChat กันเหมือนคนไทยที่ส่วนใหญ่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะครับคนใช้ WeChat ในสหรัฐไม่เยอะฮะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านนะฮะเทียบกับ ติ๊กต๊อก นะครับที่ต่อเดือนเนี่ยมีอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนปรากฏว่าในมาตรการแบนนะครับจะมีการจำกัดกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับผ่านแอปนี้แอป WeChat ไม่ว่าจะเป็นขาไหนก็ตามคือเป็นการทำธุรกรรมนะฮะจากสหรัฐไปยังจีนหรือจากจีนมายังสหรัฐก็ตามผ่านแอป WeChat ไม่ได้อีกต่อไปแล้วก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องเทคนิคอีกเยอะนะครับสุดท้ายก็จะทำให้การใช้งานแอป WeChat ในสหรัฐเนี่ยช้าลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็อาจจะมีการใช้งานไม่ได้ในบางช่วงบางขณะด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามคำสั่งนี้ก็ยังถือว่ามีช่องทางนะครับให้ บริษัทนะครับ WeChat เนี่ยยังสามารถทำ ธุรกิจนะฮะมีความร่วมมือกับบริษัทของสหรัฐได้อยู่แต่ไม่ใช่ในสหรัฐก็คือในจีนครับคำสั่งนี้ยังคงเปิดช่องให้บริษัทสหรัฐที่เข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยยังคงมีการไป ร่วมมือนะครับกับ WeChat ได้ต่อไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทอย่าง Walmart นะครับหรือว่า Starbucks เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ครับคำสั่งของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับในเรื่อง WeChat ก็ยังไม่ห้ามครับไม่ห้าม นะฮะ Tencent ครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ WeChat ในการทำธุรกิจอื่นๆในสหรัฐได้ตามปกติต่อไปอย่างเช่นเอ่อเรื่องของบริษัทเกมเป็นต้นนะครับแล้วก็จะไม่ห้าม Apple หรือว่า Google นะครับในการที่จะให้เปิดดาวน์โหลดทั้ง ติ๊กต๊อก ทั้ง WeChat ในที่อื่นๆนอกเหนือสหรัฐด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดถ้าสมมุติว่ามีการแบนจริงๆจะกระทบกับในสหรัฐที่เดียวเท่านั้นที่อื่นๆในประเทศไทยถ้าผู้ฟังคนไหนที่อาจจะใช้แอปทั้ง WeChat หรือว่า ติ๊กต๊อก อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับในคำสั่งแบนเหล่านี้อยู่แค่ในสหรัฐเท่านั้นไม่ได้กระทบกับผู้ใช้งานในประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับไม่ว่าคนไทยเราจะใช้ โทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการของ Android หรือว่าของทาง iPhone นะฮะของบริษัท Apple ก็ตามไม่มีผลกระทบนะครับอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะฮะของฝั่งสหรัฐแล้วฝั่งจีนล่ะครับฝั่งจีนกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับออกมาแสดงออกชัดเจนครับไม่เห็นด้วยคัดค้านหัวชนฝากับความเคลื่อนไหวของรัฐบาลสหรัฐที่จีนเรียกว่าเป็นการกลั่นแกล้งบริษัทสัญชาติจีนอย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็บอกเลยนะครับว่าจีนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมาตรการตอบโต้แน่นอนเพื่อปกป้องสิทธิ และผลประโยชน์อันชอบธรรมของบริษัทสัญชาติจีนปรากฏว่าในวันถัดมาครับเมื่อวันเสาร์จีนก็เคลื่อนไหวด้วยการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับกฎระเบียบนะฮะว่าด้วยรายชื่อ บริษัทนิติบุคคลหรือว่า บุคคลที่ไม่พึงปรารถนาครับ นะฮะโดยเป็นชาวต่างชาติหรือว่าบริษัทต่างชาติที่จีนบอกว่าได้มีการขึ้นทะเบียนขึ้นบัญชีดำไปก่อนหน้านี้ ถามว่ากระทบอะไรจีนบอกว่าบริษัทเหล่านี้นะครับเป็นอันตรายต่อ นะฮะอธิปไตยแล้วก็ ความมั่นคงของประเทศจีนนะครับจีนเองไม่เคยระบุชัดเจนนะครับว่ามีบริษัทใดอยู่ในรายชื่อนี้บ้างแล้วนะฮะแต่ว่าก็ถูกมองว่าเป็นมาตรการที่รัฐบาลจีนเนี่ยงัดออกมาเพื่อตอบโต้ บริษัทสัญชาติสหรัฐที่ทำธุรกิจอยู่ในจีนจากกรณีหัวเว่ยนะฮะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับเบื้องต้นครับในการออกมาเปิดเผยรายละเอียดล่าสุดเกี่ยวกับรายชื่อไม่พึงปรารถนานี้นะฮะของทางรัฐบาลจีนเนี่ยก็บอกเพิ่มเติมแบบนี้นะครับว่าจะครอบคลุมถึงบริษัทหรือว่าบุคคลต่างชาติที่ไปละเมิดนะฮะการทำ ธุรกรรมหรือว่าระบบตลาดตามปกติไป รบกวนไปก่อกวนข้อตกลงทางธุรกิจกับบริษัทจีนหรือว่ามีมาตรการใดๆนะครับที่เป็นการกีดกัน บริษัทสัญชาติจีนซึ่งก็จะทำให้รายชื่อบุคคลนะครับหรือว่าบริษัทต่างชาติเหล่านี้จะไม่สามารถที่จะนำเข้าส่งออกหรือทำการลงทุนใดๆในประเทศจีนได้ต่อไปในอนาคตนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมีหลักฐานที่ทำให้รัฐบาลจีนเชื่อได้เพียงพอว่าได้ทำให้ความเสี่ยงหรือว่าภัยคุกคามตรงนี้เนี่ยหายไปแล้วนะฮะก็จะมีการถอดรายชื่อออกจากบริษัทหรือว่าบุคคลที่ไม่พึงปรารถนาตรงนี้ได้นะครับโดยในเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะทางรัฐบาลจีนก็บอกล่าสุดว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งเป็นเอ่อเรียกว่ากลไกการทำงานนะฮะรวมไปถึงตั้งเป็นสำนักงานขึ้นมาเลยเพื่อบังคับใช้กฎระเบียบเกี่ยวข้องกับรายชื่อบริษัทไม่พึงปรารถนาที่ว่านี้นะครับท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้นะครับว่าจนกระทั่งถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์ของ ติ๊กต๊อก รวมไปจนถึง WeChat นะฮะรวมไปถึงบรรยากาศระหว่างสหรัฐกับจีนในภาพรวมเองดูจะตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วในวันเดียวกันครับ ในวันเสาร์นี่แหละสถานการณ์พอตกช่วงค่ำช่วงดึกหน่อยนะฮะ พลิกจากหน้ามือไปหลังมือครับอยู่ที่ทรัมป์นี่แหละครับประธานาธิบดีทรัมป์เขากลับลำฮะ กลับลำยอมไฟเขียวให้กับข้อตกลงที่แก้ไขล่าสุด ระหว่าง TikTok Oracle แล้วก็ Walmart กลายเป็นการร่วมทุนตอนนี้สามบริษัท หลักๆด้วยกันนะครับกลับลำก็เพราะว่าในดีลนี้นะฮะ TikTok เนี่ยนะครับ ไม่ได้ขายหุ้นไม่ได้ขายกิจการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทรัมป์บอกในตอนแรกแล้วก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกว่าตราบใดที่เอ่อ TikTok นะครับ ByteDance เนี่ยไม่ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่โอเคผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ ปรากฏว่าวันเสาร์นะครับทรัมป์ออกมาบอกใหม่ละบอกว่าเขาโอเคเขาไฟเขียวละเชื่อมั่นได้ว่าต่อจากนี้นะครับข้อมูลของผู้ใช้งาน TikTok ในสหรัฐจะมีความมั่นคงปลอดภัยเอ๊ะแล้วในดีลใหม่ ในข้อตกลงใหม่เนี่ยมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมที่ทำให้ทรัมป์พออกพอใจได้ขนาดนี้เรามาดูกันนะครับท่านผู้ฟังครับ ในดีลล่าสุดนี้นะครับทรัมป์เปิดเผยว่า TikTok ครับคราวนี้จะตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเลยครับเป็นบริษัทแม่แล้วก็มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในอเมริกา แล้วก็เป็นไปได้นะฮะอาจจะไปตั้งอยู่ที่ รัฐเท็กซัสนะครับซึ่งถือเป็นพื้นที่รัฐที่มีการเรียกว่าต่อสู้กันดุเดือดนะฮะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับรัฐเท็กซัสที่เดิมทีเคยเป็นฐานเสียงมั่นคงของพรรครีพับลิกันมาคราวนี้อาจจะเอียงไปหาฝั่งของพรรคเดโมแครตก็เป็นไปได้ทรัมป์ก็เลยประกาศเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยภายใต้ดีลใหม่นะฮะ TikTok จะอาจไป ตั้งนะฮะสำนักงานใหม่สำนักงานใหญ่ระดับโลกที่รัฐเท็กซัสก็เป็นไปได้โดยบริษัทใหม่นี้ครับจะมีชื่อว่า TikTok Global นี่นะฮะคือแยกจาก ByteDance อีกทีนะฮะ ByteDance ก็คืออาจจะเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งใน TikTok Global แต่เรียกว่าไม่ได้เป็นของ ByteDance แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไปนะครับโดยในแง่ของการบริหารจัดการนะครับบอร์ดบริหาร ส่วนใหญ่นะฮะ majority เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น ชาวอเมริกันนะครับ ซี อี โอ ก็จะเป็นชาวอเมริกันแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็น expert ด้านความมั่นคงไซเบอร์เนี่ยอยู่ในบอร์ดบริหารตรงนี้ด้วยซึ่งถึงแม้นะครับเทคโนโลยีอย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์หรือว่าอัลกอริทึมที่เป็นความลับเป็นหัวใจสำคัญของ TikTok เอง ไม่ได้ขายให้ใครยังคงเก็บเอาไว้กับ ในตัวบริษัทแม่ก็คือ ByteDance เนี่ยนะครับแต่ Oracle คราวนี้ครับก็จะมีโอกาสในการมาตรวจสอบ source code หรือว่ารหัสนะฮะของทางอัลกอริทึมของ TikTok ได้นะครับเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้งานนั่นเองนะครับในสัดส่วนการลงทุนนะครับในบริษัทใหม่ก็คือ TikTok Global นี้มีรายงานบอกว่า Oracle ครับจะเอ่อเข้ามานะครับถือหุ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Walmart นะครับจะเข้ามาถือหุ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวม Oracle กับ Walmart ก็จะเท่ากับถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ Oracle ก็อย่างที่เคยเล่าไปนะครับ จะเข้ามานอกจากการถือหุ้นแล้ว จะเข้ามาดูแลนะฮะเรื่องข้อมูลผู้ใช้งาน TikTok ในสหรัฐทั้งหมดจะมีการเอามาเก็บไว้ในระบบคลาวด์ของ Oracle เพื่อให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องนะฮะมาตรฐานด้านความมั่นคงแห่งชาติของรัฐบาลสหรัฐนะครับ มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าดีลครั้งนี้ครับในการตั้งบริษัทใหม่ TikTok Global จะมีมูลค่าดีลนะครับถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์ แล้วก็สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอ่อ Oracle แล้วก็ Walmart เนี่ยมาร่วมลงทุนกันนะครับก็จะมีมูลค่าเทียบเท่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับ แล้ว ทำไมทรัมป์ถึงยอมนะครับ ในเมื่อ Oracle กับเอ่อ Walmart เนี่ยรวมกันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เท่ากับว่าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังคงเป็นการถือหุ้นของบริษัท ByteDance อยู่ แล้วทำไมทรัมป์ถึงยอมนะครับ ทั้งๆที่ตอนแรกเลยเนี่ยออกมาบอกว่าตราบใดที่ ByteDance ถือหุ้นเกินครึ่งเขาจะไม่ยอมกลายเป็นว่าตอนนี้การอธิบายเนี่ยมันออกมาในลักษณะนี้ฮะท่านผู้ฟังครับ คือ ถึงแม้ ByteDance จะถือหุ้น TikTok Global แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ใน ByteDance มีนักลงทุนนะฮะประเภทแบบเป็นกองทุนนะครับรวม ไปถือหุ้น ByteDance อยู่แล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทีนึง เพราะฉะนั้น คือคราวนี้กลายเป็นว่ารัฐบาลสหรัฐนับทั้งการถือหุ้นนะครับทางตรง แล้วก็ทางอ้อมด้วยทางตรงก็คือ Oracle Walmart ไปลงเงิน ในสัดส่วนของ TikTok Global แบบอันนี้ชัดเจนจับต้องได้ ในขณะที่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของ ByteDance นะครับก็คือสัดส่วนส่วนหนึ่งเลยล่ะเกือบครึ่งของ ByteDance ผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทเป็นกองทุนของสหรัฐอยู่แล้ว อันนี้ก็คือทางอ้อมอีกทีหนึ่งนะฮะผ่าน กองทุนอเมริกันที่ถืออยู่ใน ByteDance แล้ว ByteDance ไปอยู่ใน TikTok Global อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้านับทางทางตรงทางอ้อมแบบนี้นะครับ ก็จะเท่ากับว่ามีผู้ถือหุ้นที่เป็นสัญชาติอเมริกัน อยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับของ TikTok Global นั่นก็คือ คนที่เป็นทุนจากจีนนะครับ เป็นแบบ คนจีนจริงๆเนี่ยเลยเนี่ยนะครับของ ByteDance เนี่ยก็จะเหลือแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่ถึงครึ่งตอบโจทย์ความต้องการของประธานาธิบดีทรัมป์คือกลายเป็นว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอ่อเกี่ยวกับจุดยืนอะไรนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนเรื่องของเทคนิคมาอธิบายมามองแบบนี้แทนนะครับคือแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลสหรัฐจะมอง ความเป็นจีนหรือว่าความเป็นสหรัฐอย่างไรนะฮะอย่าง ByteDance กลายเป็นว่าตอนนี้ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยมองว่าเป็นลูกครึ่งนะฮะมีทั้งทุนจากจีนมีทั้งทุนจากสหรัฐด้วยนับแยกกันไปนะครับแล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าในปีหน้าครับ ความเป็นเจ้าของของ ByteDance ใน TikTok Global เนี่ยอาจจะลดลงไปอีกก็ได้นะฮะเพราะมีรายงานข่าวว่าหากข้อตกลงตรงนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐรับรองแล้วปุ๊บ เดี๋ยว TikTok Global อาจจะมีการไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐก็เป็นไปได้ซึ่งถ้ามีการ จดทะเบียนนะครับมีการเปิดซื้อขายหุ้น ไอ พี โอ จริงๆก็อาจจะเป็นหนึ่งในหุ้นเทคโนโลยีที่มีการเริ่มต้นขาย ไอ พี โอ เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดนะฮะมีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดหุ้นของสหรัฐก็เป็นไปได้อันนี้จับตาไปยาวๆอาจจะได้เห็นกันนะฮะ TikTok Global เข้าตลาดหุ้นในปีหน้านะครับอีกหนึ่งปัจจัยครับที่น่าจะทำให้ทรัมป์พอใจมากๆกับดีลล่าสุดนี้คือ ByteDance มีการยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะครับว่าจะมีการสร้างงานครับสร้างงานให้กับสหรัฐถึง สองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับจากปัจจุบันเนี่ยที่มีคนทำงานให้กับ TikTok อยู่ในสหรัฐประมาณสักพันกว่าคนนะครับคือเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็ทรัมป์บอกว่าเดี๋ยว TikTok ครับจะมีการตั้งเป็นกองทุนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาขึ้นมามูลค่าถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์เยอะมากนะครับ แต่ปรากฏว่าในเรื่องนี้ครับกองทุนการศึกษาเนี่ยตอนแรก ByteDance ออกแถลงการว่าทรัมป์ไปพูด อะไรเนี่ยนะฮะไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน ByteDance ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องการตั้งกองทุนการศึกษาตรงนี้แต่กลายเป็นว่าคนที่เป็นต้นไอเดียตรงนี้เนี่ยคือ Oracle กับ Walmart ฮะที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปจับมือกับ บรรดากองทุนนะฮะที่ถือหุ้นของ ByteDance อยู่นะครับเพื่อสร้างเป็นกองทุนการศึกษาตรงนี้ขึ้นมาครับใช้ เอ ไอ มาสอนออนไลน์นะฮะให้กับเด็กในสหรัฐครับตั้งแต่เรื่องของการอ่านวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์นะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็วิศวกรรมนะครับก็คือกลายเป็นว่านี่เป็นไอเดียของ Oracle กับ Walmart นะฮะ ByteDance ตอนแรกถึงกับออกมาบอกว่างงนะฮะไม่รู้เรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าทาง Oracle กับ Walmart เนี่ยจะบอกว่าการตั้งกองทุนการศึกษาเป็นความจริงแต่ก็ไม่ได้บอกถึงมูลค่านะฮะว่ามากถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์อย่างที่ทรัมป์กล่าวอ้างหรือไม่นะครับแต่ทางบริษัทสองแห่งนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวบริษัทใหม่ที่ตั้งขึ้นนะครับ TikTok Global เนี่ยจะมีการจ่ายภาษีครับจ่ายภาษีก็คือรายได้ให้กับรัฐเนี่ยมากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์อย่างแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการครับคือกระทรวงพาณิชย์สหรัฐพอทรัมป์กลับลำไฟเขียวดีลปุ๊บเนี่ยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐก็รับลูกต่อครับด้วยการประกาศออกมาเมื่อวันเสาร์เหมือนกัน ดีเลย์ครับเลื่อน นะฮะการแบน แอปพลิเคชัน TikTok ออกไปหนึ่งสัปดาห์ครับจากเดิมคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนก็บวกไปอีกเจ็ดวันนะครับก็คือวันจันทร์หน้าครับนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเวลาเที่ยงคืนคือช่วงเอ่อกลางคืนนะฮะรอยต่อวันอาทิตย์เข้าสู่วันจันทร์นะฮะกลายเป็นว่าภายในเวลาแค่ไม่กี่วันจากสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยดีกับ TikTok สักเท่าไหร่กลายเป็นว่าตอนนี้อะไรก็ดูเข้าที่เข้าทางอนาคตดูสดใสไปซะทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่สามารถไว้วางใจได้ครับเพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยข้อตกลงอย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังว่าต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลจีนด้วยแล้วรัฐบาลจีนจะว่าอย่างไรเนี่ยยังคงไม่มี reaction ไม่มีปฏิกิริยาจากรัฐบาลจีนอย่างเป็นทางการนะฮะสมมุติรัฐบาลจีนไม่โอเคกับดีลนี้เนี่ยต่อให้คุยกันดีขนาดไหน ByteDance ซึ่งยังคงเป็นบริษัทสัญชาติจีนอยู่ก็ไปต่อไม่ได้นะฮะก็ต้อง ล้มเหลวทันทีนะฮะดีลที่คุยกันไว้ก็ต้องล่มทันทีแต่เบื้องต้นครับก็มีเอ่อเป็น reaction นะครับจากทางบรรณาธิการบริหารของสำนักข่าว Global Times ครับหูซีจินนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลนะครับ ในด้านสื่อของเอ่อรัฐบาลจีนนะครับก็ออกมาระบุในบทบรรณาธิการ บอกว่าถึงแม้ว่าดีลนี้นะฮะไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ยก็ไม่ยุติธรรมกับ TikTok กับ ByteDance แต่อย่างน้อยก็สามารถหลีกเลี่ยงนะฮะผล เลวร้ายที่สุดที่ TikTok จะต้องเจอได้นั่นก็คือการปิดบริษัทหรือว่าขายกิจการของตัวเองให้กับบริษัทของสหรัฐไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ reaction เบื้องต้นนะครับดูเหมือนว่าฝั่งรัฐบาลจีนก็เริ่มจะโอเค เริ่มจะเห็นด้วยกับดีลนี้ของ TikTok แล้วเหมือนกันก็ต้องดูนะฮะว่าอนาคตของ TikTok จะสดใสจะรอดแล้วจริงหรือไม่นะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ประจำเช้าวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
คุณผู้ฟังทุกท่านคงจะคุ้นเคยทั้งน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงเป็นอย่างดี ซึ่งนอกจากสีสันที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแล้ว ก็ยังมีความแตกต่าง